เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota Exsior ครับ Exsior สองจุดศูนย์ Gear Auto คันนี้ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบสีสวยเงางาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับรถอายุเยอะแล้วครับใช้งานมานานก็มีกันบ้างนะครับ ช่วงล่างดีครับภายในสวยแอร์เย็น กระจกต้องเช็คนะครับกระจกไฟฟ้าต้องเช็ค มีแอร์แบ็กนะครับราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีขาดเดือนนะครับก็ขาดในหลักเดือนไม่กี่เดือนครับก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ลพบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับสีมีตำหนินิดหน่อยนะครับตามรูปนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็พร้อมใช้นะเอาไปขี่กันคุ้มๆรุ่นนี้อึดถึกทนกว้างขวางนั่งสบาย เน้นใช้งานก็คันนี้ก็ลองดูลองพิจารณาได้ครับตอบโจทย์ ภายในกันบ้างครับเป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ห้องโดยสารก็ไม่ขาดนะครับตัวเบาะไม่ขาด ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยชนหนักนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ